ในเกมนี้ครับ
มันต้องรีบดีนะ
ที่ไปลุ้น
สวัสดีครับผมนายกิติพงษ์จอมจูรหัสนักศึกษาหกสองหนึ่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 งสองศูนย์ศูนย์สี่ในคลิปนี้จะมาสอนการศอกแม่ไม้มวยไทยนะครับ
นะครับไม่ได้มีการเล่นแบบ
เตรียม
แต่ว่ารอ
จดมวย
รอชิงจังหวะผิดพลาด
ท่าแรกนะครับ ศอกตี
รู้ว่าเคี่ยวสนุกต้องการแต้มยังไงก็ต้องรอ
ท่าต่อไปนะครับศอกตัด
เล่นโต้กลับผลการแข่งขันบุกชนะ
ท่าต่อไปนะครับ ศอกงัด
ดีไปหมดเคี่ยวจริงๆครับไม่ใช่เคี่ยว
ท่าต่อไปนะครับศอกพุ่ง
ของเทกุราบุรีสองเกมแรกชนะ
ท่าต่อไปนะครับศอกกระทุ้ง
พอเกมนี้
ท่าต่อไปนะครับศอกกลับ ท่าต่อไปนะครับศอกกระทุ้งกลับ ต่อไปนะครับกระโดดศอก ครับต่อไปนะครับจะเป็นการผสมผสานระหว่างการศอกและการเคลื่อนที่นะครับ เตรียม จดมวย สืบหน้า ศอกตี สืบหลัง ศอกตัด สืบซ้าย ศอกงัด ฉาบขวา ศอกพุ่ง ลุกสลับ ฉาบซ้าย ลุกสลับ ศอกกระทุ้ง สืบหลัง ศอกกลับ ศอก สืบหน้า ฉาบขวา ศอกกระทุ้งกลับ ลุกสลับ ฉาบซ้าย ถอยสลับ กระโดดศอก ครับก็นี่นี่เป็นการศอกของแม่ไม้มวยไทยนะครับผมครับ